ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LEGENDREINY นะฮะ และในคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นปืน HECATEII ทู กันนะครับโดยปืนนี้ผมก็เคยเล่นไปมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในสไนที่ผมชอบเล่นมากๆนะครับใน ในก่อนตอนที่ผมเล่นช่วงแรกๆนะครับ โดยของแต่งที่ใช้ปืนนี้นะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ซึ่งปืนนี้มันสามารถเล่นได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกซองนะครับแล้วก็ยิงระยะใกล้ระยะไกลนะครับ สามารถเล่นได้หมดเลย ขึ้นอยู่ว่าคนจะไปปรับเล่นแบบไหนนะครับ ถ้าเล่นเป็นแบบลูกซองก็จะ ยิง ไกลกว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นิดนึงนะครับเวลาที่เล่นบทแบบลูกซองนะครับ แต่ว่ามันก็จะ ยิงค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับไม่นิดละช้าโคตรๆนะครับ ช้ากว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ประมาณ สองเท่า สามเท่าได้นะครับ เพราะมันต้องชักโบนะครับ เพราะงั้นมันจึงไม่เหมาะเอามาเล่นเป็นแบบลูกซองในระยะใกล้นะครับถ้าเทียบกับ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะนะ เฮ้ยตกใจ แต่ถ้ามาเล่นแบบระยะไกลนะครับปืนนี้ถือว่าเป็นปืนที่ the best จริงๆนะครับเพราะว่ามันยิงนัดเดียวตายนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปลี่ยนที่ก่อน รู้สึกว่าเพื่อนผมจะรู้ละ แล้วก็ปืนนี้สามารถใส่ long barrel ได้นะครับลองทำให้มันยิงแบบ ระยะได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิงหัวเข้าหัวอะไรเงี้ย แทนที่จะยิงหัวเข้าตัวนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ โอ้ย ยอดไปเลย ตึ๊ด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 อะไรวะเนี่ย ไม่ตายฮัลโหล เกินไปอ่ะ ฮัลโหล รู้นะว่าเพิ่งเกิด หาที่กัน ฝั่งนึงเขาเกิดตรงไหนเป็นหลักอะ ตรงนี้อ่ะ อุ๊ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว เออ เอส เอฟ จี อัดหน้าไปเลยทีเดียว เฮ้ย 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 เกินไป เกินไป โอ้โห แม่ง อะไรวะเนี่ย อย่างกับจัมป์สแกร์ อ่ะ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย โล ไม่ตายแฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ยิงยิงสลับ หลบๆไปบ้างนะครับ เพื่อป้องกันการโดน โดนหลอย เฮ้ย ใครวะ รู้สึกเขาจะไปยึดกันนะครับ เราก็ยิงอย่างเดียวเลย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เออ เหลืองหน่อยใช่เพื่อนเรานี่หว่า ยิงเพื่อนทำไมวะ เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โห โฮโฮโฮ No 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 อืม เฮ้ย เอา ไม่โดน ใช้ก๊อกสิบแปดไปก่อนแล้วกัน อืม เฉียดเฉียด ว่าไงเพื่อน อืม โดนได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าเราใส่ Skeleton Grip นะครับ มันจะซูมได้เร็วกว่านี้เยอะนะครับ ไม่เยอะหรอก นิดเดียวนะครับ แต่มันก็ยังดีกว่าตอนนี้นะครับ ว่าไง ไม่มีใครไปยึดฐานตรงนั้นเลย อ๋อ มีแล้ว เป็นฝั่งโน้น สวัสดีเพื่อน ยืนเล่นซะแหม เฮ้ย เอาไม่ตาย ยิงมั่วๆสุ่มๆไปนะครับ เผื่อโดน แต่มันก็เฉียดๆนะเมื่อกี้ ศูนย์หมด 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 เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนสูตรเป็นพกก่อนนะครับ มันเป็นอาวุธป้องกันระยะใกล้ อันเดียวของเรา เปลี่ยนตำแหน่งก่อน ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยตกใจ เพื่อนแล้วเนี่ย เฮ้ย เจอละ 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 เฮ้ย เอ้าโอ้ย โทษ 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 ยิง ยังไม่ได้ ซูมเต็มที่เลย อ่า พี่เหลืองคนนี้อีกแล้ว นี่ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เอ้า เล็งสูงไปนิด อุ๊ย เดี๋ยวผมจะลองเล่น แบบใส่ Skeleton Grip ดูนะครับ Skeleton Grip แล้วก็ Remove Stock นะครับ ทำให้ ทำให้มันดีดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะยิงได้ เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ เพิ่งเกิดมาเนี่ยฮัลโหล ติด long barrel นะครับ ทำให้มันระยะการยิงมันไกลขึ้น มากๆนะครับ อะไรอะ ไปไหนไปไหน ดูกันนะครับ ก่อนจะซูมต่อหรืออะไรก็ดูศัตรูก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนกัน อุ้ย ไม่โดน อืม ฮัลโหล อยู่ข้างบนก่อนนะฮะ เอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย เออนี่ไงตายจริงด้วย โหอะไรอ่ะขึ้นมาแป๊บเดียวเอง ตายซะละ โอ้ยโอ้ย เห็นเด้อ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตุ๊ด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  อืม ขี้ โผล่มาแต่หัว อุ้ยช่ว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 ย หน้าสะบัดกันเลยทีเดียว <laughs> เขาโดนผมยิงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาซีด ปืนพกเข้าไปเดี๋ยวก็ตาย โอ้โห ก็เยอะ อ้าว เว้ย what โอ้ โดนได้ไง ฮัลโหล โอเคนะครับ ก็ จบไปที่ เจ็ดสิบสามตายสิบสามนะครับ โอเคนะครับสำหรับการเล่นปืน HECATE ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ต้องรอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ